เหตุผลที่อยากจะแนะนำรีวิวซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ หนึ่ง สำคัญมากกับ porlyreview ขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ ขนนักแสดงหนุ่มหล่อมาเป็นกองทัพค่ะ ทุกคนก็คือแสดงดีมากสมจริงสมจังมาก คิดว่าเป็นนักกีฬา e-sport อาชีพซะอีกค่ะ สอง เอฟเฟกต์ ซี จี เรื่องนี้ด้วยความที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเนาะกีฬา e-sport ก็คือ จะหนักจัดเต็มสมจริงสมจัง ภาพสวยมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ สาม จังหวะการตัดต่อจังหวะการสนทนาระหว่างแบบสื่อสารกันในตอนการแข่งขันนะคะ โบ๊ะบะ สมจริงมากมีความตัดต่อแบบจังหวะดีมากทำให้แบบลุ้นเพิ่มความสนุกให้กับเรื่องได้เป็นอย่างดีค่ะ สี่ บทเรื่องนี้ฟินแรงเขินมาก ลุ้น ดราม่า ให้ข้อคิดขนมาแบบทุกจังหวะทุกอารมณ์จริงๆค่ะ ห้า เพลงประกอบที่ขนนักร้องมาเป็นกองทัพค่ะ เพลงเพราะมากหลายเพลงมาก ตามไปฟังกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์เรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงการ e-sport นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ รักยิ้มของเธอ และทางเราก็รักยิ้มของเธอเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันนี้เลย แล้วก็มีแปลฉบับภาษาไทยแล้วด้วย และสำหรับเวอร์ชันซีรีส์ค่ะ ก็ได้นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างน้องสวีข่าย จากซีรีส์เรื่องตำนานรักสองสวรรค์ประกบคู่กับน้องเฉินเซียวนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากซีรีส์เรื่องอาณาจักรวิญญาณ รวมด้วยน้องจ๋ายเซียวเหวิน เหยาชื่อ เฉียวข่ายจง โจวอี้หลาน เกาหาน และอีกมากมายหลายคนที่ช่วยสร้างสีสันให้กับเรื่องได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีการแข่งขันกันหลายทีมใช่ไหมคะ โดยที่แต่ละทีมเนี่ยก็จะมีสมาชิกในการแข่งขันน่ะเกมหนึ่งอ่ะประมาณ ห้า คนก็ขออนุญาตเกริ่นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนละกันว่า ห้า ตำแหน่งนี้อ่ะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างจากทีม ซี จี ดี เอ็กซ์ เลยละกัน ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่ง Carry ค่ะ แล้วก็มีตำแหน่งเลนกลาง ตำแหน่งเลนบน ตำแหน่งคลีบป่า แล้วก็ตำแหน่ง support ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของถงเหยา สาวน้อยน่ารักผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬา e-sport อาชีพ ในองค์เมลจิอารีนาถึงแม้ครอบครัวจะคัดค้านนะคะ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่มองว่าผู้หญิงไม่เหมาะจะเป็นนักกีฬา e-sport อาชีพด้วยค่ะโดยที่ถงเหยานะคะ ได้รับความสามารถในการเล่นและรู้จักองค์เมลจิอารีนาก็จากเจี้ยนหยาง อดีตแฟนที่ตอนนี้นั้นนะคะ ถือเป็นนักเล่นที่เก่งกาจของทีม ซี เค และแล้วค่ะทุกคนโอกาสสานฝันก็มาถึงถงเหยา เมื่อทีมดังที่มีนักเล่นและแฟนคลับจำนวนมากนะ อย่าง ซี จี ดี เอ็กซ์ ได้ติดต่อทาบทามค่ะ ให้ถงเหยาเข้ามาเป็นผู้เล่นตำแหน่งเลนกลางของทีม แทนที่ตำแหน่งของเทพหมิงที่จำเป็นต้องถอนตัวออกจากทีมด้วยอาการบาดเจ็บที่ข้อมือที่ในตอนแรกถงเหยาก็แอบลังเลนะคะ แต่เมื่อถงเหยาค่ะได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศ ความรู้สึกของการแข่งขันและคว้าแชมป์ รวมถึงการได้พูดคุยปลุกพลังใจจากเทพหมิงค่ะ ก็ทำให้ถงเหยาตัดสินใจเข้าร่วมกับทีม ซี จี ดี เอ็กซ์ ในที่สุด ซึ่งการเริ่มต้นในการเดินสายอาชีพครั้งนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ทั้งต้องพิสูจน์ฝีมือว่าผู้หญิงก็เป็นนักกีฬาอาชีพได้ แล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆในทีม ซึ่งการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆในทีมเนี่ย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ติดอยู่ตรงเดียวค่ะ ตรงกัปตันทีม หนุ่มหล่อ จอมโหด ปากจัด เย็นชา หน้านิ่ง แต่ฝีมือไม่ธรรมดา ตำแหน่งแครี่อย่างลู่ซือเฉิง ที่ถงเหยารับมือกับความแขวะนี้แทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ แต่ทุกคนคะ ในความแขวะนี้ก็แฝงไปด้วยความห่วงใยใส่ใจนะคะทุกคน ความปากแข็ง พูดตรงๆก็คงจะไม่ได้ ก็ขอพูดด้วยแบบความอ้อมๆ ช่วยเหลือแบบอ้อมๆ เหมือนจะไม่ห่วงใยแต่ใส่ใจสุดๆนะจ๊ะ และด้วยความทั้งหมดที่กล่าวมานี้ของกัปตันนั้น ก็รังสรรค์ฉากบรรยากาศความฟินให้เรากันค่ะทุกคนความปากแข็ง ปากหนัก ความคิดเองเออเองของกัปตัน ก็พาเราเขินเราฟินหนักมาก คือ อมยิ้มกับความน่ารักของเขาจริงๆ สวีข่ายเล่นดีมาก แววตาสี สีหน้าคือดีอะค่ะทุกคน ดูแล้วเราก็แบบ อืม อยู่ๆก็อยากเป็นเยเตี้ยถงเหยาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คือสวีข่ายเล่นดีเล่นน่ารักจริงๆค่ะ บทก็น่ารักคือ โอ้ยฟินคือแบบ เขินแรงมาก อยากให้ไปดูจริงๆค่ะ และใดๆก็คือกัปตันเริ่มจะมีใจให้กับสาวน้อยหนึ่งเดียวของทีมอย่างถงเหยาของเราซะแล้ว ถึงแม้ว่าถงเหยาค่ะ จะไม่ค่อยรับรู้ถึงสัญญาณที่กัปตันได้พยายามส่งมาให้ก็ตาม ซึ่งเราก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อในเรื่องนะคะว่ากัปตันที่เขา confirm ค่ะว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนดี คนหล่อ คนเก่ง คนที่ถงเหยาควรจะ เลือก จะดีอย่างที่กัปตันเนี่ย ว่าจนคว้าใจถงเหยามาครอบครองได้หรือเปล่า เพื่อนๆก็ต้องตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อในเรื่องนะคะ ซึ่งนอกจากคู่ของกัปตันและยายเตี้ยแล้วนั้น ก็ยังมีอีกคู่หนึ่งที่เพื่อนๆต้องเอาใจช่วยค่ะ อย่างคู่ของอ้ายเจีย แล้วก็จินหยางเพื่อนสาวคนสนิทของถงเหยานะคะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งดีกับใจเช่นเดียวกันค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องนั่นก็คือ เบื้องลึกเบื้องหลังบรรยากาศต่างๆนานาในการแข่งขัน e-sport นะคะ ทั้งการเตรียมตัว การสื่อสารกันระหว่างเพื่อนในทีม หรือว่ากลุ่มแฟนคลับ บรรยากาศต่างๆนานาที่ผู้จัดรังสรรค์ขึ้นมาให้เราได้สมจริงสมจังมาก อยากให้เพื่อนๆตามไปซึมซับบรรยากาศการแข่งขันครั้งนี้ด้วยกันค่ะสุดท้ายแล้วถงเหยาจะสามารถเป็นนักกีฬา e-sport อาชีพที่ทุกคนยอมรับได้หรือไม่ ทีม ซี จี ดี เอ็กซ์ จะคว้าแชมป์ไว้อย่างที่ตั้งใจไว้ได้หรือเปล่า ความรักระหว่างกัปตันลู่ซือเฉิง ปากจัด และเยเตี้ยถงเหยา เลนกลางจะลงเอยอย่างไร เพื่อนๆก็ตามไปฟิน ไปฟินแน่นอนค่ะ ไปเขินแรง ไปลุ้น ไปเอาใจช่วย ทั้งสองคนกันต่อได้ในรักยิ้มของเธอ อย่าลืมตามไปรักยิ้มนี้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย